ไป ไป ไปดูนะครับนี่ เราจะขึ้นไปตัดแล้วนะครับ ตามลุงมา ตามลุงมา ตามลุงไป ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่เบตงนะครับ อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไปรษณีย์ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูอะไร เราจะตามไปดูการทำข้าวหลามบาซูก้า พอดีก็ได้น้องฮะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่เบตงฮิล โรงแรมเบตงฮิล ให้เบอร์เรามา ให้มารู้จักกับน้องคนที่ทำโดยตรง ซึ่งปกติเนี่ยข้าวหลามบาซูก้าเนี่ยหลายแห่งเนี่ยเขาจะทำเป็นฤดูกาล แต่นี่เขาเก่ง เขาทำทุกวันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป ตามไปดู เราจะตามไปดูทุกขั้นทุกตอนเลยนะครับ ว่าเขาทำอย่างไรนะครับ ข้าวหลามบาซูก้า ที่นี่
ก็เรียกข้าวหลามบาซูก้า ข้าวหลามบาซูก้า
เขาเรียกว่าข้าวหลามบาซูก้าเช่นกันนะ พวกกระบอกข้าวหลามนี่เขาเรียกว่าไผ่อะไรที่นี่
เป็นไผ่ที่จะมีอยู่ในเฉพาะในพื้นที่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกไม้ไผ่อะไร แต่มัน
ต้องแฟนน่าจะรู้มั้ง
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีเฉพาะในพื้นที่ของเบตง และก็เป็นชายแดนมาเล
เหรอ
เฉพาะในพื้นที่อำเภอเบตงและก็มาเลเซีย
อ๋อ มีสองที่นะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะไปเดินไปเส้นทางนี้ครับ กำลังจะไปตัด ลุงจะพาไปเดินไปครับ อ้าว ไปดูครับ ดู นี่ตอนนี้คนตัดไม้ครับ น้องลงนะ มาดูกันครับ อุปกรณ์เขาก็จะมีอะไร มีมีดนะครับ มีกระสอบปุ๋ย มีเลื่อยด้วยเหรอ แล้วก็ในมือก็จะมียากันยุง ใช่ไหม ยากันยุงมีไปด้วย ของเรามียากันยุงติดมาไหม มียากันยุงด้วยนะครับ โอ้ นี่แต่ก่อนถ้าเป็นรถเครื่องก็ขึ้นได้ แต่ว่าไม่ดีแล้ว เราไม่ นี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นไผ่ อันนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม ดูครับ ดูพื้นที่นะครับ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะ เพราะว่าที่นี่นี่มันไม่สะดวก มันจะรถลาขึ้นลำบาก ต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ดูเส้นทางนะครับนี่ เห็นไหมครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางมอเตอร์ไซค์ เราจะไปดูอะไรกัน ลุงจะบอกอีกที เราจะไปตัดไม้ไผ่นะครับ ตัดไม้ไผ่ไปทำข้าวหลามครับ อันนี้ที่นี่พื้นที่นี้เขาเรียกไม้ไผ่อะไร ชื่อพื้นถิ่น พื้นถิ่นที่นี่เรียกไม้ไผ่อะไร
Buluh leme.
ลัวละเม
Buluh leme.
บูโลลือเม
Buluh leme. Buluh
บูโลนี่ใช่ไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม้ไผ่ตัวนี้ชื่อบูโลลูเม
ถ้าแบบนี้เขาจะเอาไปทำเก้าอี้ ทำอะไร ทำ
อ๋อ อันนี้ไผ่อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง
เราเรียกว่าภาษาถิ่นเขาเรียกบูโละลือเม เดี๋ยวเราต้องฟังชัดๆ อีกทีหนึ่ง สนุกดี โอ้ นี่ก็เดินออกจากบ้านมาไกล แต่ตรงนี้ไม่ไกลนะ ลูกก็ใช่หมดเลยนะ อ๋อ บูโละลือเม บูโละละเม
ก็คือไม้ไผ่ข้าวหลามบาซูก้า
อ๋อ ชื่อมันคือบูโละลือเม สวยมาก ดูยอดมันดิ นี่คือพันธุ์ที่เขาจะเอานะครับ ไป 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 ไปดูนะครับ นี่ เราจะขึ้นไปตัดแล้วนะครับ ตามลุงมา ตามลุงมา ตามลุงไป ฝนตกไม่เป็นไร ไม่เกี่ยว สู้ได้ สบายสบาย นี่คือไผ่ตัวนี้เห็นไหมครับ ถึงได้บอกแล้วว่าถ้าเกิดเราจะเอาพันธุ์นะครับ ควรจะมาจากเมล็ดที่งอกแล้วนะครับ ลองดู ลองดูนะครับ นี่เห็นเลยครับ กับตาเลยครับว่ามันเริ่มจะหมดชีวิตมันแล้วนะ แต่เรามาทำข้าวหลามเราไม่มีปัญหาครับ เห็นไหมครับ เขาจะเลือกอย่างไร ไม่อ่อนเกินไม่แก่เกินนะ อ้าว ตัดตั้งแต่ตรงไหนประมาณไหน ลำประมาณไหน ระวังคุณ อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยลุง ใช้ได้ ประมาณกี่บอกที่เขาใช้ได้ความยาว ไหนลองดูนะ นับ ประมาณนั้นนะ อ่ะ ระวัง นี่ครับ หนึ่งลำที่เขาใช้ได้ นี่คือประมาณนี้นะ แล้วก็แบ่งครึ่งไหม
แบ่ง
แบ่งครึ่งนะ อ่ะ ดูเขาทำนะครับ ดูเขาทำนะครับ หนึ่ง ดูการตัดแล้วดูเขาต้องมีมีดหักให้ได้
นี่ประมาณนี้ได้แล้ว
อ่ะ ดูครับ ทีหนึ่ง
ไผ่ข้าวหลามบาซูก้า Buluh leme, buluh leme.
บูโละลือเม
Buluh leme.
บูโละลือเม ไผ่ข้าวหลามบาซูก้า อ่ะ ดูเขาทำอย่างนี้นะ เวลาเขาเอาไปนะครับ ลองดูที่ อันนี้ลงนี่ฝีมือเลยทำมา2 ปีแล้ว นะแทบไม่เว้นวันหยุดแต่ว่าส่วนใหญ่จะหยุดวันพฤหัสใช่ไหมครับ
ก็วันอาทิตย์
กับวันอาทิตย์ อันนี้มีอะไรข้างใน อุปกรณ์ข้างในคือ
เรื่อย
ดูสินี่มีของดีมาคือเลื่อยดูเขาเลื่อยนะครับ เรามาดูการทำงานในป่าเลยครับ ส่วนใหญ่มาคนเดียวนะ
ครับผมคุณ
วัดข้อมันที่เราจะเอาตูดมันใช่ไหมครับ
วัดขนาด ครับผม
ตูดมัน ยุงไม่กลัวเหรอหรือมีเหมือนกันยุง
มี
มีนะมันกัดบ้างไหม
ตัดปกติได้
กัดเป็นปกตินะแต่ว่ามันคุ้นกันก็คง ไม่เป็นไรนี่ดูนะครับเขาตัดเหลือไว้ ทีนี้นี่คือความยาวที่เขาใช้นี่ใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย ครับผม
ใช้ป้องนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม หล่นเนาะ ไม่ไอ้เนี่ย วัดสายวัดมันเลย
เดี๋ยวเราเอาสายวัดลนนี่เจอแล้วผมจะหาสายวัดนี่แหละนี่คือป้องที่เขาเอาไปใช้งานความยาวที่เขาตัดไว้นะครับ นี่
นี่สั้นสั้นบางทียาวกว่านี้
ธรรมดียาวกว่านี้นะ
อันนี้มันสั้นหน่อย
สั้นหน่อยแต่ว่าก็ใช้ได้
ครับผม
ประมาณ70ครับถ้าเกิดวัดจากปลายนะครับวัดจากปลายตูดกระบอกแต่ถ้าเกิดวัดจากโคนจากกระบอกมันจริงๆก็ประมาณ60เซนครับโอ้โหเป๊ะเลยตูดมันที่เขาตัดประมาณ10เซน นะครับตูด10เซน โคนมาตั้งแต่โคนกระบอก60เซนแสดงว่าความยาวตรงนี้ประมาณ70เซนครับ นี่คือที่เขาตัดกันอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ขาดนิดนึงขาดไปประมาณ1เซนก็ตีว่า70เซนไปนะครับถ้าคิดเป็นเซนนะครับหนึ่งท่อน วันหนึ่งเนี่ยต่อการผลิตส่วนใหญ่จะประมาณอย่างนี้กี่กระบอกได้20ขึ้นเหรอ
ครับผม
ประมาณ20นะครับต่อวันนะครับอ้าวลองดู
ท่อนหนึ่งก็ได้ประมาณ 3-4
เขาจะแบ่งหนึ่งท่อนเนี่ยแบ่งเป็นอีกได้4เหรอหรือ
4-5บางทีก็3
อ๋อแล้วแต่ว่าไม้มันยาวหรือเปล่า
อยู่ที่ขนาด ใช่
3 4 5ไปตัดเป็นท่อนๆนะ
ครับผม
ตัดท่อนๆแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกไหม
ไม่ ใส่ในกระสอบนี่เรากลับบ้านใช่ไหม
อ๋อเอากลับบ้านโอเคโอเคเข้าใจแล้วเอากลับบ้านแต่เวลาเราเผาแล้วอะ
เรื่องไง
เผาแล้วเราจะ
อ๋อ
ตัดยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันทีดีกว่าเนาะ
ครับผม
นี่เขาตัดอย่างนี้นะครับอ๋อแสดงว่าคือเขาจะบอกว่าหนึ่งท่อนที่เขาตัดได้ประมาณ3 ถึง 4กระบอกอย่างนี้
ใช่ท่อนนึง ท่อน
ต่อลำที่เขาตัดมา
ต่อลำใช่
เข้าใจแล้วโอเคเข้าใจแล้ว เมื่อกี้เห็นหนึ่งท่อนแล้วนี่เขาจะทำอย่างนี้เป็นให้เรียบร้อยเลย
ครับผม
ตัดไปเลยว่า ทำเป็นกระบอกไปเลยหรือว่าไม่ทำ เราจะตัดเป็นกระบอกอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม
ต่อไปนี้ ใช่ใช่
โอเคเข้าใจแล้ว อ๋อเขาตัดตรงหัวตรงปลายนี่ด้วย ลองดูนะ
ตรงนี้มันไม่มีแล้วไม่มีไซส์ที่เราจะเอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราย้ายเลยใช่ไหม
ครับผม
ไอ้ที่มันออกดอกอย่างนี้ลุงไม่ได้คิดว่าอะไรหรือไม่เป็นไร
นะฮะ
ไอ้ที่มันออกดอกอันนี้มันยังไม่มีเม็ดร่วงมายังใช่ไหม
ยัง
โอเค
ไม่เป็นไรเอาได้
เอาได้นะ
ใช่
โอเค ถ้ามีการซื้อขายกันกระบอกแบบนี้เขาซื้อขายกันบ้างไหมหรือไม่มีใครทำขายเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าตรงนี้เขาห้าม
ไม่มีนะ เหรอ
อย่าแบบเอาไปขายนี่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แต่เราเอาไปใช้เองเขาไม่ว่า
ใช่ใช่
โอเคเข้าใจแล้ว
ของญาติครับ
ของพวกกัน ดูเขาใช้วิธีวัดแบบสวยงามเลย นั่นเห็นไหมนะ
บางทีผมเอาไม้วันนี้ไม่ได้เอาไม้มา
โอ้โห แต่ว่ากะเอาได้
ไม้ที่ผมทำไม่เอามาวันนี้
แต่ว่ากะเอา
ใช่ กะเอา
ดูครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะถ้าเกิดเรามองค่ะสาดไปข้างๆคุณ
นี่ไงทุเรียนครับปลูกทุเรียน
ก่อนจะดูตรงนี้มั่งสาดข้างๆไปที่เป็นสวนทุเรียน
แต่ก่อนก็เป็น สวนยางนี่แหละ
สวนยางนะส่วนใหญ่เป็นสวนยางนะ เขาทำเป็นขั้นบันไดนี่เขาต้องทำไงเอารถไถเหรอ
ไม่ทำเอง
เหรอ
ครับผม
โอ้โหงั้นก็มีความพยายามมาก
ที่เขาเอาแมคโครเล็ก
ดูนะเขาทำนะครับนี่คือหนึ่งท่อนที่เขาตัดไปได้นะครับนี่เขาทำไว้แล้วเราหลักดูอ๋อเสร็จแล้วเขาก็ใส่อย่างนี้ได้สองแล้วนะ ลองดูนะครับอนุรบอย่าเกะกะขาว นี่ วิธีการนี้นะ แอบลงนี่ จริงๆมาเริ่มงานโดยประมาณนี่บ่ายสองใช่ไหม
ใช่
บ่ายสองเริ่มงานเสร็จนี่กี่โมงบ่ายสามเสร็จไหม
โอ้บางทีก็4 โมง 5 โมงนะ
เหรอหาเดินหา
ครับผม
แล้วก็ดูอุปสรรคปัญหานะครับเห็นยังครับ ยุงเห็นไหมครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยลุงจะเปลี่ยนกอนะครับเมื่อกี้ได้แค่ลำเดียวเองกอนั้น
ภาษาก็
ลองดูกอนี้ที่ลง
ตอนนี้ไม่ไฟไม่มี
ใจไม่มีเอาเพิ่มไปอีกเอามาดูเร็วๆครับคุณเดินเร็วๆ เดินให้มันเร็วดิทำงาน หัวกระจี้กระจ้ามันช้าเว้ย
โอ้โห นี่
นี่เขาถางเป็นเรียมๆไว้แล้วนะครับนี่ เขาไถอย่างดีเลย ดูครับนี่การกระชักลากออกมานะครับนี่ยาวบึ๊ดเลย ยาวบึ๊ดเลยครับ แต่เขาจะเลือกเอาไม่ยาวเกินเอาขนาดพอดีพอดี ถ้ามันยาวเกินก็ไม่เหมาะอีก งานดูดิครับนี่ความยากลำบากของการทำงานนะเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าใครซื้อข้าวหลามของคุณลงนี่อย่าไปต่อเลยมีจะเพิ่มให้ ติ๊บก็เอานะถ้าก็ให้ติ๊บเอาเนาะ แต่แผนกขายเป็นเมียเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับอันนี้แผนกทำ เขาเรียกว่าทำเกินกำลังทำเกินราคาแล้วนะครับเนี่ย วันละ200แต่วัน200นี่เหลือไหมลงเหลือมั้งไหมหรือไม่พอ
พอแล้วบางที
ไม่พอนะไม่พอนี่เบิกเพิ่มได้ไหมอ่ะหรือไม่ได้
ได้
อ้าวหรือไม่พอก็เบิกเพิ่มได้ด้วยลงนี่นะ ประมาณนั้นนะ ได้กี่บอกกันแบบนี้ อ๋อเขาทำอย่างดีไม่ให้เกะกะนะเดี๋ยวเจ้าของสวนเขาก็
ได้
ดีใจว่าไม่ทำรกนะ
ใช่
นี่ต้องเป็นแบบนี้ นี่นะครับ มีการตกแต่งยุงก็กัดไปก็ไม่ว่ากันนะอันนี้คือไผ่บางหรือตากวางเบตงนะ นี่ได้ประมาณแค่หนึ่งแล้วเราจะลองนับนะที่เขาใช้ได้1 2 3 4 5 6บอก ประมาณ6บอกหนึ่งลำอย่างน้อย20แต่บางทีเขาก็ตัดเผื่อ
ใช่
บางทีมันขี้เกียจมาทุกวันไง ตัดเผื่อไปบ้าง
แต่ตัดใหม่ๆมันจะสด
สดกว่าแสดงว่าปกติก็จะทำแค่วันต่อวันสิทั้งนั้นนะ
ครับผมวันต่อวัน
วันต่อวันสดทีนี้เรามาดูนี่จ้าลองดูใบชนิดนี้นะนี่ใบนี้คือไผ่ตากวางหรือไผ่บางเบตงหรือเมื่อกี้ภาษานะเขาเรียกอะไรนะ
บูโลหรือแม่
บูโลลือเม
บูโลหรือแม่บูโลหรือแม่
บูโลลือเมโอ้โหฟังแล้วยังจำไม่ค่อยแม่นละบูโลลือเมนี่นะครับความโตของเขานะครับลองดูไผ่บูโลลือเมนะครับความโตเขาประมาณ5เซน5นิ้ว5นิ้วโทษทีไม่ใช่5เซน5นิ้วนะครับความยาวนี่ขนาดใบแก่นะจริงๆมันต้องใบอ่อนความยาวของเขา60เซนครับ60เซน2ฟุตใช้แล้วนี่ไง2ฟุตนะครับนี่ถ้าเป็นฟุต2ฟุตพอดีเลยครับ นะชนิดนี้นี่คือใบแก่นะแต่จริงๆเขาต้องเอาใบอ่อนแล้วจะสวยกว่านี้นะครับนี่คือไผ่ชนิดนี้ได้ทั้งลำได้ทั้งใบ นะครับแล้วก็ได้อีกอย่างคือความสวยงามประดับนะ นะเดี๋ยวอย่างนี้เห็นมีดอกแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะครับ ที่เป็นกล้าอ่อนๆแล้วก็คงมีมั้งแถวนี้มีไหมเจอมั้งไหมหรือมีมั้งกัน
นี่
เอา อ่อนๆแล้วสิ ต้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ นี่ก็คือมันก็ตายเป็นคือไอ้ตัวนี้แสดงว่ามันตายเป็นบางลำใช่หรือไม่ไม่ได้ตายยกกอ
ใช่
นะลุงสังเกตแล้วก็วิเคราะห์เลยว่าตัวนี้จะตายเป็นบางลำ วันหนึ่งเดือนที่มันออกอาจจะ2ลำ3ลำไม่ได้สมมติกอมันมี 30-40 ลำมันไม่ได้ออกทีเดียวปุ๊บ
ไม่ใช่
มันจะเป็นแบบนี้นะ
มันจะไปเรื่อยๆมันตัดออกเรื่อยๆเรื่อย
มันจะตายไปเรื่อยๆโอเค เขากะรู้
เรื่อยที่เราวัดนี่แหละ
ดูนี่ครับนี่คือไม้วัดของเขา ไม้วัดแน่ๆเลยว่าเอากระบอกขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คหน่อย มา นี่คือมาตรฐานแล้วนะ
ครับผม
เอาตรงแต่ขาวไปใช่ไหม
ครับผม
เอาตรงขาวนะครับ
ที่มีเส้นอ่ะที่ผมตั้งเส้นไว้
โอ้โห66ครับ
ประมาณนี้
66นะครับอ้าวโอเคแสดงว่าประมาณ66ถึงจะประมาณ70ก็ใช้ได้นะ
ใช่
โอเคเขาตั้งไว้แล้วว่าตรงนั้นเป็นตูดมันนะเพื่อให้ได้เป็นอาชีพของเรามา
งานเราเอง
งานเราเองเราก็ต้องอดทนหน่อย แต่ดีอย่างเขาไม่หวงนี่แหละบางคนเขาหวงก็ต้องซื้อเขาอีกอ่ะ
คนที่นี่เขาไม่หวงของไอเขาไม่ได้เอาใช้ประโยชน์ที่สมบัติ
ตอนนี้เขาไม่หวง มีไม่กี่คนแล้วที่ใช้กันอ่ะ
บางทีเขาก็ตัดทิ้ง
ใช่ใช่ ทีนี้ตรงไหนมีอีกลองว่าให้ฟังได้ดูดิ
ห่วงบนนู่น
อ้าวไปดูนี่ยังไม่หมดไปอีกไป เดี๋ยวเราจะรอ
วันนั้นผมพาเด็กมหาลัย ราชภัฏยะลามา
เหรอ
โดนยุงกัดอ่ะ
เหรอ
เป็น
เหรอ
รอยผมบอกกลับบ้านก่อนเลย
นี่ครับนี่คือดอกมันแต่มันร่วงไปแล้วนะครับนี่ก้านนี้ร่วงไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่แกนมันแล้วครับ ร่วงไปแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องออกดอกนะครับเพราะฉะนั้น นี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดมันจะง่ายก็คือให้มันงอกซะก่อนต้องมาม้วนนะ
มันจะม้วนมันจะม้วนแบบนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ